บนโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมาย แล้วใครจะไปรู้กันล่ะครับว่า ตำนานเหล่านี้จะเป็นจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่โกหกกันแน่ และบนโลกนี้ยังมีเรื่องราวมากมายที่ยังหาคำตอบได้และก็ไม่ได้ บางทีนักวิทยาศาสตร์ก็ยังแปลกประหลาดกับสิ่งเหล่านี้ และท่านผู้ชมล่ะครับ เคยเห็นตำนานเหล่านี้กันหรือเปล่า แต่วันนี้ studio สาระน่ารู้จะพาท่านผู้ชม ไปดู 5 อันดับกับตำนานเล่าขานกันที่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้เลยนะครับ อันดับที่ 5 โฮเด็ก โฮเด็กเป็นสัตว์ที่น่ากลัว มีลักษณะคล้ายกับสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ ที่มีเขาโครงกระดูกสันหลังโค้งหนา เรียบเรียงแถวยาวไปตามหลัง กล่าวกันว่าโฮเด็กเกิดจากเถ้าถ่านของวัวที่ถูกเผา ซึ่งเป็นการกลับชาติมาเกิดใหม่จากการทารุณที่สัตว์ได้รับจากน้ำมือของเจ้านายหรือมนุษย์นั่นเอง ประวัติศาสตร์ของโฮเด็กมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับเมืองไรแลนเดอร์ รัฐนิวคอนซิน แต่เราต้องย้อนไปในปี 1893 หนังสือพิมพ์ได้รายงานการค้นพบโฮเด็กในไรแลนเดอร์ วิสคอนซิน ในหนังสือพิมพ์ได้ระบุไว้ว่าโฮเด็กมีหัวเป็นกบ ใบหน้ายิ้มแย้มหรือเหมือนช้างยักษ์ ขาสั้น ขามีกรงเล็บขนาดใหญ่ หลังเหมือนไดโนเสาร์ และหางยาวมีหอกที่ปลาย รายงานดังกล่าว ได้รับการยุยงจากยูจิน เซฟเฟิร์ด หรือนักสำรวจที่ดิน และนักเดินเรือกับนักตัดต้นไม้ และนักเล่นตลกชื่อดังชาววิสคอนซิน ซึ่งได้รวบรวมกลุ่มคนในท้องถิ่นเพื่อจับสัตว์ตัวนั้น กลุ่มดังกล่าวรายงานว่าพวกเขาจำเป็นต้องใช้ไดนาไมต์เพื่อฆ่าสัตว์ตัวนั้น และภาพถ่ายซากของสัตว์ร้ายที่ถูกเผาไหม้ถูกเผยแพร่ให้สื่อมวลชนได้รับชม มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย และน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาที่เคยใช้กรงเล็บที่คมกริบที่สุดในโลก มันสูญพันธุ์ไปหลังจากที่แหล่งอาหารของมัน ซึ่งคือสุนัขพันธุ์บลูด็อกสีขาวล้วนกลายเป็นสัตว์หายากในพื้นที่นั้น และในช่วงปี 1896 เซฟฟอร์ดอ้างว่าได้จับโฮดิกอีกหนึ่งตัว และตัวนี้ถูกจับได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ตามรายงานของเซฟฟอร์ด เขาและนักมวยปล้ำหมีคนหนึ่ง วางคลอโฟรูมไว้ที่ปลายเสาที่ยาวซึ่งพวกเขาใช้คลอโฟรูมสอดเข้าไปในถ้ำของสัตว์ตัวนั้น และเอาชนะมันได้ เขานำโฮเด็กตัวนี้มาจัดแสดงที่งาน One Day City Fair ครั้งแรก มีผู้คนนับพันมาชมโฮเด็กที่งานแสดงของเชฟผาในกระท่อมที่บ้านของเขา และหลังจากนั้นไม่นาน โฮเด็กกลายมาเป็นสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของเมืองรัฐวิสคอนซิน เป็นมัสคอตของโรงเรียน และยังเป็นที่ชื่นชอบในธุรกิจต่างๆขององค์กรในพื้นที่ รวมถึงเทศกาลดนตรีประจำปีต่างๆ อันดับที่ 4 Flatwoods Monster เชื่อกันว่าในสมัยอียิปต์มีความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว เช่น ภาพวาดทางสถาปัตยกรรม หรือจิตรกรรมฝาผนัง เช่น ภาพวาดและการแกะสลักคล้ายยานพาหนะบางอย่าง สัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่รอบโลก เชื่อกันว่ามีเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวก็ได้เกิดขึ้นกับเด็ก 3 คนในเมืองเฟลตวูด รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ในสหรัฐอเมริกา ต้องย้อนกลับไปวันที่ 12 กันยายน 1952 เด็ก 3 คนมีชื่อว่า เอ็ดเวิร์ด เวิร์ด เฟร็ด ทอมมี่ ทั้ง 3 คน มีอายุประมาณ 10-13 ปี ทั้ง 3 กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ พวกเขาได้พบเห็นแสงประหลาดจากวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้า หายไปในฟาร์มของชายที่ชื่อว่าเบลเลอร์ ฟิชเชอร์ พอพวกเด็กๆที่เห็นก็รีบพากันไปเล่าให้แม่ของพวกเขาฟัง และได้แจ้งเจ้าหน้าที่กองพิทักษ์ให้ไปดูด้วย เมื่อพวกเขาเข้าไปก็พบว่ามีหมอกควันทึบ ซึ่งภายในหมอกนั้นมีวัตถุคล้ายจานบิน และมีสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายรูปหัวใจ ซึ่งลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายตุ๊กตาโดกุ ลำตัวทำจากเหล็กกล้ามีสิ่งที่คล้ายกับผ้าคลุมข้าง บางคนบอกว่ามีแขนหรือบางคนบอกไม่มี และมีนิ้วเรียวยาวมีกรงเล็บที่น่ากลัว มันร้องเสียงประหลาด มีหยดน้ำที่คล้ายน้ำมัน ซึ่งมีกลิ่นเหม็นไหม้โลหะ มีกรงเล็บที่แหลมคม พวกเขารีบพากันไปแจ้งนายอำเภอกับเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุกลับพบว่าไม่มีวัตถุจานบินหรือสิ่งมีชีวิตประหลาดแล้ว แต่พบกับร่องรอยเป็นทางยาวพื้นดังกล่าวและมีกลิ่นเหม็นไหม้ฟุ้งไปทั่วบริเวณนั้น แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบ เมื่อเวลาผ่านไป1อาทิตย์ ผู้คนที่เห็นเริ่มมีอาการแปลกๆ เช่นอาเจียน เจ็บท้อง และแพทย์ก็ไม่สามารถหาเหตุที่เกิดขึ้นได้ หลังจากมีการปกปิดข่าวโดยเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา แต่ก็ยังมีหลักฐานจากหนังสือพิมพ์มายืนยันว่ามีการพบเจอจริง แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้อย่างเช่น การพบเจอสัตว์ประหลาด เรื่องราววันนั้นจึงเป็นปริศนาต่อไป อันดับ 3 ลิซาร์ดแมน มนุษย์กิ้งก่าแห่งบึงสเกอร์ปอ หรือมนุษย์กิ้งก่าแห่งลีเคาดี สิ่งมีชีวิตกลับขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง มีรูปร่างเหมือนมนุษย์กิ้งก่า กึ่งสัตว์เลื้อยคลาน มนุษย์กิ้งก่าแห่งบึงสเกอร์ปอ มีรายงานว่าถูกพบเห็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน คศ 1988 โดยวัยรุ่นชายคนหนึ่งอายุ 17 ชื่อคริสโตเฟอร์เดวิด ซึ่งชาวท้องถิ่นในเวลา 2 ทุ่ม เมื่อเดวิดได้ขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานเขาอ้างว่าพบเห็นสัตว์ประหลาด ได้กระโดดขึ้นมาบนหลังคารถ และทำร้ายเขาด้วยวิธีต่างๆ นานา ขณะที่เขาทำการเปลี่ยนยาง เมื่อเดวิดสลัดรถหลุดพ้นออกมาได้ เขามองไปยังกระจกหลัง เห็นเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนมนุษย์ผสมกิ้งก่าและเมื่อได้ตรวจสอบสภาพรถแล้ว พบว่ามีรอยความเสียหายจำนวนมาก และยังมีอีกหลายคนที่รายงานได้ว่าเผชิญหน้ากับมนุษย์กิ้งก่า ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับกรณีของเดวิด นอกจากนี้แล้ว เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่รับแจ้งความได้ทำการออกสำรวจและพบรอยเท้าแปลกประหลาดขนาดใหญ่ มีนิ้วเท้า 3 นิ้วและไม่เหมือนรอยเท้าของมนุษย์จำนวน 6 รอย จึงได้หล่อเก็บไว้จนมีมาถึงทุกวันนี้ ผู้พบเห็นบอกว่ามีรูปร่าง 7 ฟุตหรือราวๆ 2.1 เมตร มีสีผิวเป็นสีเขียว อย่างไรก็ตามรอยเท้าสิ่งที่เชื่อว่าเป็นของมนุษย์กิ้งก่านั้น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตววิทยาได้ตรวจสอบรูปร่างแล้ว เชื่อว่าเป็นของปลอมที่ทำขึ้นเนื่องจากมีขนาดใกล้เคียงกันหมดเลยทั้ง 6 รอย แต่ในปีคศ 2011 มีคู่รักคู่หนึ่งอ้างว่ารถยนต์ของพวกเขาถูกสิ่งหนึ่งข่วนเอาเป็นรอยและในวันที่ 2 สิงหาคม คศ 2015 สาวรายหนึ่งชื่อว่าเซราเบราอายุ 25 ปี จากเมืองซัมเมอร์ที่อยู่ใกล้เคียง ได้ให้สัมภาษณ์แก่นักข่าวท้องถิ่นว่า เธอได้เผชิญหน้ากับมนุษย์กิ้งก่าที่วิ่งผ่านหน้ารถจากบึงสกอเปอร์ขณะเดินออกจากโบสถ์ในเมืองชิปปอวิน และได้บันทึกภาพของมันเอาไว้ ด้วยโทรศัพท์มือถือเป็นภาพของสัตว์ตัวหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม เนื้อเยื่อ หรือยืนสองขาเหมือนมนุษย์ และมีนิ้วเท้าทั้งหมด 3 นิ้ว และสิ่งนี้ถึงมีหลักฐานแต่ก็ยังไม่แน่ชัด และก็ยังคงเป็นปริศนาถึงปัจจุบันนี้ อันดับที่2 Bigfoot Bigfoot หรือชื่อที่แปลตรงตัวว่าไอตีนโต เป็นสิ่งมีชีวิตที่กลับเชื่อกันว่ามีรูปร่างคล้ายมนุษย์หรือเอฟ แต่มีขนดก พบในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยชื่อเรียกที่มีมาจากรอยเท้าที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ตัวใหญ่โตกว่าส่วนมาก และส่วนใหญ่ผู้ที่เล่าเหตุการณ์บอกว่ามีความสูงถึง 8 ฟุตหรือ 9 ฟุต น้ำหนักอาจถึง 800 ปอนด์ มีขนาดขนปกคลุมตัว ตัวสีเข้ม มีแขนยาวไร้คอ และใบหน้าเหมือนมนุษย์ มีตาแหลมคม มีพละกำลังมหาศาล สามารถทุ่มก้อนหินขนาดเท่าลูกบาสไปไกลได้อย่างสบาย และบิ๊กฟุตเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครั้งแรก เมื่อปีค.ศ. 1811 ในประเทศแคนาดา โดยเดวิด ทอมสัน ระหว่างค้นหาทางน้ำระหว่างฮาวฮัดสันจนถึงแม่น้ำโคลัมเบีย ซึ่งเรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องราวครั้งแรกหรือจุดกำเนิดเริ่มต้นเกี่ยวกับบิ๊กฟุต ทอมสันบันทึกว่า 7 มกราคม ออกไปตอนบ่าย และเขาก็เจอร่องรอยของสัตว์ขนาดใหญ่ เป็นรอยเท้าที่กดบนพื้นหิมะ มีขนาดความลึกลงไปถึง 6 นิ้ว และรอบเท้ามีขนาดความกว้างถึง 4 นิ้ว แต่ทอมสันก็คิดไว้ว่านี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม หรือหมีกริซลี่ตัวใหญ่ แต่ส่วนปลายเท้าที่ใหญ่ไม่ใช่ของหมีเลย และเรื่องราวของบิ๊กฟุตที่โด่งดังเหลือเชื่อที่สุดเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1924 โดยอัลเบิร์ต ออสแมนนักกิจกรรมชาวแคนาดา ในวัยหนุ่มเขาอ้างว่าขณะออกสำรวจป่าบริติชโคลัมเบียเพียงลำพังคนเดียว จนถึงวันที่ 6-7 เขารู้สึกว่าถูกอะไรบางอย่างติดตามและรังควานอย่างน้อย 3-4 คืนติดต่อกัน แล้วทีแรกเขาคิดว่าเป็นเม่นหรือสัตว์อะไรบางอย่าง แต่เห็นชัดว่าไม่ใช่จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะนอนหลับเขาถูกบิ๊กฟุตอุ้มตัวเขามาขณะที่นอนอยู่ในถุงนอน ที่นอนได้บรรจุเสบียงอาหารไว้อย่างรวมถึงปืนไรเฟิลด้วย ออสแมนประมาณว่าบิ๊กฟุตอุ้มเขาไว้นานถึง 3-4 ชั่วโมงจนกระทั่งมันปล่อยเขาลงในที่มืดๆบนหุบเขาจนกระทั่งเขาตื่นขึ้นมาในเวลาตี 4 เขาพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำที่มืดๆมาก แต่รอบตัวเขามีเสียงเหมือนพูดคุยเต็มไปหมดจนกระทั่งถึงเช้าเขาจึงได้เห็นภาพที่ชัดมันคือสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีขนปกคลุมทั้งตัวอาศัยกันอยู่เป็นครอบครัวออสแมนเล่าว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้มีท่าทีคุกคามหรือกลัวเขาเลยและมันคงมีเหตุผลที่อุ้มเข้ามาเป็นเพราะได้กลิ่นอาหารและกาแฟสำเร็จรูปที่เขาติดมาในเสบียงด้วยและทั้งนี้ทั้งนั้นความเชื่อเรื่องบิ๊กฟุตของอินเดียแดงแต่ละชนเผ่าก็แตกต่างกันออกไปเช่น เชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณผู้พิทักษ์ป่าและชาวอเมริกันพื้นเมือง หรือเชื่อว่าเป็นบิ๊กฟุตสัตว์ดุร้าย เมื่อเผชิญหน้าห้ามจ้องตาเพราะถือว่าเป็นการท้าทาย เพราะบิ๊กฟุตอาจฆ่าคุณเมื่อจ้องตา หรือเชื่อว่าบิ๊กฟุตเป็นสัตว์ดุร้ายจะออกสะพายตะกร้าหวายไล่จับเด็ก แต่แท้จริงแล้วบิ๊กฟุตนั้นไม่ใช่สัตว์ดุร้าย แต่เป็นมนุษย์โบราณที่เลือกจะไม่อยู่ร่วมกับมนุษย์ปัจจุบัน และในปีคศ 1997 ได้มีผู้ถ่ายวิดีโอของสิ่งมีชีวิตที่เชื่อว่าเป็นลูกบิ๊กฟุตขณะกำลังห้อยโหนต้นไม้ไว้ได้ ที่ป่าแห่งหนึ่งในรัฐนิวยอร์ก แต่เป็นเพียงเงาดำๆโดดออกจากป่า นักวรวิทยาที่มีชื่อเสียงได้ดูแล้ว ลงความเห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่ชิมแปนซี และผลสรุปสุดท้ายก็ยังหาคำตอบไม่เจอ ว่าจริงๆแล้ว สัตว์ชนิดนี้คือสัตว์ในตำนานหรือคืออะไรกันแน่ อันดับที่ 1 Werewolf Werewolf หรือมนุษย์หมาป่านั้นมีตำนานมาจากต้นกำเนิดกรีก หรือมนุษย์หมาป่าที่เรียกว่าคราเคนจากภาษากรีกนั่นเอง แต่เราต้องย้อนกลับไปในตอนที่ลาเคนเขายังเป็นบุตรของเพลัสโกคนนี้ เป็นชายคนแรกที่อาศัยอยู่ในอาคารเคดิเมียเป็นผู้ก่อตั้ง สร้างประชากรของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น ให้ประพฤติตนตามอารยะคลุมร่างกินอาหารปรุงสุกอาศัยอยู่ในกระท่อม เมื่อเพลากัสลูกชายของเขาเสียชีวิต คราเคนเขาได้รับมรดกทุกอย่างและเขาเฉลียวฉลาดเหมือนพ่อของเขา และยังเชื่อกันว่าเขาได้สร้างมนุษยวิทยาศาสตร์ร่วมกับการเสียสละของมนุษย์นั่นคือการกินเนื้อมนุษย์นั่นเอง และบนภูเขาที่ลาเคนได้ก่อตั้งเมืองลิโคซูล่าซึ่งเป็นเมืองเก่าที่สุดในกรีก ที่ด้านบนภูเขาสร้างวิหารเพื่อเกียรติแก่ซุสโดยเริ่มจากการเสียสละของมนุษย์ ไม่ใช่ผู้คนจากสถานที่ที่ถูกสังเวย แต่เป็นนักเดินทางที่ผ่านสถานที่นั้น แต่ซุสอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแสร้งเป็นผู้มาเยือนชาวอาคาเดีย ตระหนักว่าเขาเป็นเทพเจ้า เพราะเขาสะท้อนแสง แต่คลาเคนเขาอยากรู้ว่าเขาเป็นเทพเจ้าหรือไม่ และปฏิบัติเขาด้วยเนื้อมนุษย์ ซุสโกรธเลยได้แผ่รังสีทำลายทุกอย่างถึงพระราชวังและเนื่องจากชื่อของเขาหมายถึงหมาป่า เขาจึงทำให้กลายเป็นหมาป่าที่ดุร้าย และพระองค์ยังประทานพรไว้ว่าทุกๆ10 ปีถ้าเขาไม่กินเนื้อมนุษย์เขาจะได้กลับกลายไปเป็นมนุษย์ แต่ทุกครั้งที่เขากลายเป็นคน เขาจะกลับมาสังเวยและกินเนื้อมนุษย์ และกลายร่างเป็นหมาป่าอีกครั้ง แต่ส่วนมากคราเคนเขาไม่ได้ออกล่าด้วยตัวเองบ่อยครั้งในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะออกไปที่ป่าหรือตามถนน เพื่อขอการอภัยจากซุสและกินทุกคนที่ผ่านมา และนี่ก็ยังเป็นตำนานอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะครับผม แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตำนานเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แค่อาจจะเป็นนิทานที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่ทุกสิ่งต้องล้วนมีคำตอบของมันใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ต้องอยู่กับบุคคลที่เชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างนักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยครับ แล้วก็ได้จบไปกับ 5 อันดับสัตว์ในตำนานหรือนิทานพื้นบ้านนั่นเองครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับผม